Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม
เห็นน้องเฟิร์สแล้วนึกว่าดูมาริโอภาคเด็กอยู่
เหมือนมากนะครับ
อยากจะให้เอาเพลงพี่บีมเนี่ยมาโชว์เป็นตัวอย่างให้น้องดู และดูสิว่าน้องจะทำได้ไหม
มันถูกใจอีกแล้วมันทนไม่ไหวใจแตกอีกแล้วสกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โหสักทุกราย
เป็นไงคะพี่บีมเห็นน้องแล้วพอไหวไหม
ผมว่าน้องเขาก็เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วนะครับผม นั่นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ไปกับพี่เลยก็ได้ครับถ้าเผื่อไม่ต้องส่ง เดี๋ยวพี่พาไปแนะนำให้ คือผมเชื่อว่าถ้าฝ่ายเทรนเนอร์ที่ RS มาเห็นเนี่ยเขาต้องอยากได้น้องไปเป็นศิลปิน
มีแฟนหรือยังเนี่ย
มีครับมีแฟนแล้วครับ
อ๋อเหรอ
แต่เป็นแฟนคลับนะครับ
พูดเหมือนผมตอนขึ้นเวทีใหม่ๆเลยอะแฟนคลับเติม
เฟิร์สเคยอกหักหรือเปล่า
ก็เคยตอนนี้ครับเคยเพราะพี่ก้องอะครับ
โอ้ย เข้าใจนะเข้าใจ เล่นรู้ไหมว่าเล่นกับไฟอยู่
เดี๋ยวผมขออาสาเป็นน้ำดับให้พี่ก้องเองครับ
เห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนาน จนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ
สุดยอดนะครับแล้วร้องเพลงนี่มีเนื้อเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับถ้าฝึกอีกนิดนี่เจ๋งแน่นอน
น้องเฟิร์สเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กสมัยใหม่แต่น้องเฟิร์สเป็นคนคิด ออกไอเดียเองว่าจะใช้การเล่นโขนประกอบการแสดงซึ่งคงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้พี่แพมชอบในส่วนนี้
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว
เป็น character ของหนุ่มที่ สาวๆเด็กๆนี่กรี๊ดแตกแน่นอน
สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักแค่คำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไปอยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ Yeah. วันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ
อ้าวอ้าวอ้าวเด็กๆเย็นแล้วยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยหล่อว่ะแก
เฮ้ยชอบอะผู้ชายมีหนวดอะ
เฮ้ยจะดีเหรอ อยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากรักมาโลดโดดเธอใช่ไหมที่ฟ้าโปรดฟ้าโปรดยิ่งโสดโสดอยู่ที่นอนก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมมาโดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหด
และสำหรับน้องเฟิร์สนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับความหล่อของเราความน่ารักของเราเราทำอะไรก็ดูดีครับ
อยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหม
คงได้เห็น เจ้าชายแห่งเพลงป๊อปอยู่บนเวที
ขอบคุณครับ
ฉะนั้นวันนี้พี่ให้ ดังค่ะ
ดังครับ
ดังค่ะ
ดัง ดังครับ
เรามองเห็นอนาคตเลยในอนาคตเนี่ยแกน่าจะเป็นพระเอกได้เลยครับ
Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์ คนแรกของประเทศไทยได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับน้องเฟิร์สครับ
ที่หนึ่งของเรานะครับ ยินดีด้วยนะฮะ
นี่เลยครับชมหน้าของ Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์แชมเปี้ยนในซีซั่นหนึ่งนะครับ